ครับจากร้านณัฐแทรกเตอร์สาขาใหม่นะครับอยู่ใกล้ๆกับสาขาเดิมไม่ไกลกันครับ7กิโลเมตรนะครับวันนี้นะครับผมมาในช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ 21 นะครับเมษายน 2567 นะครับผมมีรถไถนะครับมาแนะนำนะครับให้กับลูกค้าแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 วันนี้ผมรีวิวที่หน้าร้านใหม่นะครับก็อยู่เส้นถนนศรีธาตุวังสามหมอนะครับก็อยู่ห่างจากร้านเดิมอยู่ห่างจากตัวอำเภอแค่7กิโลเมตรเองนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้าได้วันนี้เริ่มต้นจากคันแรกนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3208 SP นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 2557 รถเพิ่งเข้าสภาพถือว่าสวยเดิมเลยนะครับได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับทุกคันนะครับอุปกรณ์จะเกาะคู่กับตัวรถนะครับคันนี้ 2 ชิ้นนะครับราคาเพียง 285,000 บาทนะครับคุณได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่น SP นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ shuttle ข้างพวงมาลัยนะครับใช้งานอยู่เพียง 1,366 ชั่วโมงการทำงานครับไมล์แท้นะครับเพราะว่าท่อนคลัตช์นะครับดูนะครับเดิมๆนะครับนี่ซีลยังไม่ทันได้แกะเลยครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถเดิมๆสวยๆไว้ใช้งานนะครับคันนี้ราคาเพียง 285,000 อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับเหมาะงานดันงานไถนะครับงานในครัวเรือนของเรานะครับ ใครที่มีที่นะครับไม่เยอะอยากได้รถไว้ดันไว้ไถไว้ปั่นนานะครับคันนี้เหมาะเลยนะครับรถเพิ่งเข้านะครับ L3208 SP นะครับรถปี 57 นะครับมาอีกหนึ่งชิ้นครับเครื่องอัดฟางนะครับของค่ายกมลนะครับ ตัวนี้นะครับราคาเพียง 190,000 บาทนะครับ 190,000 บาทนะครับเครื่องนี้นะครับก็ผมการันตีแล้วว่าใหม่มากๆนะครับแล้วก็ปีเดียวผมว่าน่าจะคืนทุนนะครับ ถ้าอัดทันนี่ปีเดียวคืนทุนแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องอัดฟางตัวนี้นะครับของค่ายกมลนะครับระยะของก้อนก็เท่ากับเครื่องของตาช้างนะครับ มาชมกันต่อนะครับ มาชมอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น KRT นะครับ KRT 140 PTO นะครับ14แรงม้าครับเครื่องยนต์สูบเดียวเพลาเดียวครับ นี่ครับ น่าใช้นะคันนี้สตาร์ทแบตติดปกตินะครับราคาก็ถูกๆเลยเพียง 90,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเพียง 90,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ6เกียร์เดินหน้านะครับ2เกียร์ถอยหลังนะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนให้นะครับเป็นเครื่อง14แรงม้ารถไถแบบนั่งขับนะครับราคาคุ้มครับ 90,000 บาทเท่านั้นนะครับขยับขึ้นมานะครับรถเดิมสภาพสวยสีเดิมนะครับตัวนี้ L3608 DT ครับ คันนี้จะอยู่ที่ราคา 275,000 นะครับสภาพยาง 95% นะครับรถไล่นะครับตัวนี้เป็นรถไล่รถเดิมนะครับ รถไล่ยังไงลูกค้าถามเป็นรถไถ <laughs> นะครับ เป็นรถใช้งานในไร่นะครับ ไม่เคยลงน้ำนะครับ ใช้งาน 2,885 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ขายเองเล่นมุกเองขำเองนะครับ ตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์นะครับด้านหน้าและหางนะครับ2ชิ้นนะครับ รถปี 54 นะครับ รถสวยสีเดิมเลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคาเพียง 275,000 บาทนะครับ เล่มชุดโอนครบ ไอ้เงินสตาร์ทให้ลูกค้าฟังเสียงนะครับ สตาร์ททุกคันเลยนะครับ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งาน อย่าลืมเหยียบคลัตช์นะครับ สตาร์ทเลย นี่ครับ แน่นๆเร่ง ฟังเสียงก็รู้ครับ เครื่องแน่น โอเคครับ คันนี้ต่อ อย่าลืมคาเกียร์ไว้เด้อรถสิไหลนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้จะเป็นเช็คร้อยแล้วนะครับ รถปีเดียวกันครับ ปี 54 อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ราคา 299,000 นะครับ ได้ยางใหม่ 4 เส้นของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับสตาร์ทครับ 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยครับ 36 แรงม้า เสากลม รถปี 54 โอเคนะครับ สวยๆเลยนะครับ ถัดมาครับเป็น L4018 ครับ 40 แรงม้านะครับ ตัวนี้ 3 สูบครับ ก็พัฒนาต่อยอดกันมา ตัวนี้ผมมีเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ แล้วก็เก็บสีคันล่างครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 360,000 บาทนะครับสตาร์ทเลยนะครับ คันนี้ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็จะเป็นผานพรวนครับ รถจดปี 62 ครับ ตัวนี้ใช้งาน 1,931 ชั่วโมงการทำงานครับ 360,000 บาทครับ ถัดมาครับสวยๆคันโค้งนะครับ ตัวนี้เป็น L4708 DT นะครับ สวยเดิมสวยเก็บสีเรียบร้อยนะครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบคันโค้งครับ คันนี้อุปกรณ์เลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบดัน ไม่ว่าจะเป็นหางพวนหรือหางสี่นะครับ สตาร์ทเลย ตัวนี้เป็นรถปี 54 ครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบ direct นะครับเป็นรถที่น่าใช้นะครับรับจ้างก็ได้ ลงไร่ไถนาสบายๆครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาเพียง 369,000 บาทครับ 369,000 บาท ราคานี้งดต่อรองนะครับ สภาพถือว่าคุ้มนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ไคโอตินะครับ EX 50ครับ 50 แรงม้าครับ 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ คันนี้ได้ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ราคา 199,000 บาทครับ 199,000 บาท โอเคนะครับ ตัวนี้ 50 แรงม้านะครับ มี draft control PTO ไฟฟ้า four wheel ไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบ direct นะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ รถสัญชาติเกาหลี รถจดปี 58 ครับ เล่มทะเบียนมีพร้อมนะครับ มาคันสุดท้ายครับกับคูโบต้านะครับ MU 5702B นะครับ 57 แรงม้าครับ 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทครับ 559,000 นะครับ รถจดทะเบียนปี 2562 ครับ ใช้งานนะครับ 1,900 ชั่วโมงการทำงานครับ นิ่มๆครับ ติดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบครับ นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถกับเราไว้ใช้งานนะครับ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ผานขุดมันนะครับ ผานยกล่อง ริปเปอร์ ผานเบิกนะครับ ผานพรวน โรตารี่ เทรลเลอร์ ลากรถเกี่ยว หรือว่าจะเป็นหางตัดหญ้าเราก็มีพร้อมนะครับ มาคันสุดท้ายครับ รถเกี่ยวนะครับ ยันม่า AW82GV ครับ คันนี้ราคาสุดคุ้มนะครับ แท็กใหม่ 2 ข้างนะครับ ราคาเพียง 310,000 บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อม ตัวนี้เป็นตัวสูงครับ รถจดทะเบียนปี 62 สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ สาขาใหม่นะครับ บริเวณหมู่บ้านหนองยาไซนะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ตรงนี้ก็กำลังปรับ ภูมิทัศน์สถานที่ครับ ก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถมาดูสินค้าได้นะครับ ขอบคุณครับ